ค่ะก็สวัสดีคุณผู้ชมพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องกันด้วยนะคะ สวัสดีกันในช่วงยามเย็นเนาะพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะเดี๋ยวแนวทางในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นแนวทางเลขที่ไม่มาด้วยกันนะคะ ใครชอบเลขที่ไม่มาด้วยกันก็จับคู่เล่นด้วยกันได้นะคะพี่น้อง เอฟ ซี ไม่มาด้วยกันเฉพาะแค่สิบหน่วยเท่านั้นนะคะ ร้อยสิบร้อยหน่วยมาด้วยกันได้นะคะ เดี๋ยวมาดูแนวทางกันนะคะ งวดที่ผ่านมาเลขไม่มาด้วยกัน ผ่านทั้งหกอ่า ทั้งหกคู่เลยนะคะ เอฟ ซี ก็ไม่มาด้วยกันเฉพาะแค่สิบหน่วยเท่านั้นนะคะ ร้อยสิบร้อยหน่วยมาด้วยกันได้นะคะ งวดที่ผ่านมาเลขสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งออกแปดหกห้าข้างล่างออกหกสามนะคะ อ่ะหกห้ากับหกสามก็ไม่มีอยู่ในเลขที่ไม่มาด้วยกันในอ่าในแบบสิบหน่วยเนาะพี่น้อง เอฟ ซี อ่าสำหรับงวดใหม่นี้นะคะ แนวทางเลขไม่มาด้วยกัน อ่ะ อ่าเลขไม่มาด้วยกันประจำงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ มีห้าสาม สองสามหกหก สองศูนย์ สี่แปด ห้าเจ็ดนะคะไม่มาด้วยกัน แค่สิบหน่วยเท่านั้น ร้อยสิบร้อยหน่วยมาด้วยกันได้นะคะ ดูเป็นแนวทางกันไปนะคะพี่น้อง เอฟ ซี ใครชอบเลขไม่มาด้วยกัน อยากจะจับคู่เล่นด้วยกันสิบหน่วยก็จับคู่เล่นไปเลยนะคะใครรักใครชอบก็เล่นไปเลยนะคะ นี่ใครชอบ ใครชอบห้าศูนย์เอ่อใครชอบห้าสาม ห้าเจ็ดอยากจะเล่นก็จับเล่นไปเลยเด้อ เอฟ ซี ห้าสามห้าเจ็ด จับเล่นได้อยู่นะคะ แนวทางเลขวิ่งแม่ร้อยให้สี่กับห้าเนาะ นี่ใครอยากจับห้าสามห้าเจ็ด จับเล่นได้นะคะแต่สี่แปดก็อย่าจับเล่นเลยนะคะพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่าสี่แปดเป็นเลขที่ออกยากมากนะคะ มันไม่ออกมานานหลายปีแล้วนะคะ เป็นเลขที่ออกยากมากจริงๆนะคะสี่แปดนะคะ ห้าสามห้าเจ็ดยังออกง่ายกว่านะคะ ใครชอบก็จับเล่นได้นะคะ มื้อเย็นวันนี้เนาะก็พาป๋ามาทานปิ้งย่างทะเลซีฟู้ดนะคะ ก็อยู่ ห่างจากบ้านเราประมาณเกือบยี่สิบกิโลได้นะคะ ปิ้งย่างทะเลซีฟู้ดค่ะ สดๆใหม่ๆเลยนะคะของทะเล ตอนนี้เราก็กำลังย่างกุ้งย่างหอยแล้วก็ย่างเห็ดอยู่นะคะ วันนี้เราก็สั่งเป็นหม้อชาบูมาค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ของที่ร้านเขาก็สดใหม่ทุกวันเลยค่ะพี่น้อง เอฟ ซี นี่เราก็ไปเลือกเอานะคะ อยากทานอะไรเราก็ไปเลือกหยิบเอานะคะ ก็ เลือก หยิบมาแต่พอทานค่ะพี่น้อง เอฟ ซี หยิบมาเยอะก็กลัวทานไม่หมดค่ะ ทานไม่หมดก็เดี๋ยวจะโดนปรับด้วยนะคะเขาคิดค่าปรับขีดละห้าสิบบาทเลยนะคะ เราก็เอามาแต่พอดีพอทานนะคะ ตอนนี้ป๋าก็ ไม่รอแล้วนะคะป๋าก็ทานก่อนนะคะ ปูม้าก็เอามาแค่สองตัวนะคะ ป๋าบอกว่ากินก่อนนะคะ ไม่ไหวละป๋าบอกหิวขอทานก่อน <laughs> เราก็อัดคลิปถ่ายให้พี่น้อง เอฟ ซี ดู อันนี้ก็จะเป็นพวกของทะเลที่เขาใส่ถาดไว้ให้นะคะเนี่ยเราก็มาหยิบมาตักเอาเองนะคะ หมึกกระดองพี่น้อง เอฟ ซี ตัวเบ้อเร่อเลย ตอนแรกเรากะว่าเราจะเอาตัวนี้ไปนะคะ แต่เอาไปแล้วกลัวทานไม่หมดเพราะว่ามันตัวใหญ่มากเลย นี่ใหญ่เท่ากับฝ่ามือเลยนะคะ หมึกก็มีหลายแบบเลยนะคะ หอยก็มีเยอะแยะเลยค่ะ มีสารพัดหอยเลยนะคะ อันนี้ปูยังเป็นๆอยู่เลยนะคะ ปู จะพาพี่น้อง เอฟ ซี มาดูแมลงดาเรียกอะไรแมงดาทะเลใช่ไหมคะ เราก็ไม่เคยทานนะคะ เนี่ยเพิ่งจะเคยเห็นเหมือนกันแมงดาทะเลนะคะ กินไม่เป็นค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ไม่รู้ว่าเขาต้องกินแบบไหนนะคะ ตัวใหญ่เหมือนกัน หอยอ่าหอยนางรมที่ร้านก็มีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เนี่ยใครที่ชอบกินหอยนางรมเนาะ ก็ถ้ากินแค่หอยนางรมอย่างเดียวก็คุ้มนะคะเพราะว่าที่ร้านบุฟเฟ่เขาคิดหัวละสองร้อยสิบเก้าบาทนะคะ ต่อหัวต่อคนนะคะสองร้อยสิบเก้าบาท นี่ฝั่งนี้ก็จะมีข้างในนี่เป็นโซนข้างในนะคะ ข้างในเขาจะมีพวกน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มก็มีหลากหลายเลยนะคะ พวกซีฟู้ดพวกน้ำจิ้มแจ่วนะคะ หมูกระทะเนื้อย่างก็มีนะคะ นี่ก็มีซาลาขนมจีบกับซาลาเปาด้วยนะคะ นี่แล้วก็เป็น พวก ผลไม้ดองแช่อิ่มเอาไว้นะคะ นี่ก็มี ขนมหวานของหวานค่ะ เป็นน้ำแข็งใสนะคะ โซนฝั่งตรงนี้ก็จะเป็นพวก ผัก ใส่ถาดเอาไว้นะคะ เราก็มาหยิบเอาไปเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของที่ทางร้านเขาทำเอาไว้แล้วนะคะ จะเป็นพวกอันนี้อะไรข้าวผัดไข่ นี่ก็จะเป็นเฟรนช์ฟรายทอดกับนักเก็ตทอดนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นกุ้งผัดหวาน แล้วก็อันนี้สุดท้ายก็จะเป็นทะเลผัดพริกเผานะคะ ของที่ร้านน่ากินเยอะไปหมดเลยนะคะ ถ้าใคร ชอบทานปิ้งย่างทะเลซีฟู้ดเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ก็แนะนำนะคะ ถ่ายบรรยากาศข้างในให้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่โซนข้างในนี้ก็จะเป็นห้องแอร์ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ใครชอบ อาอากาศเย็นๆหน่อยเนาะก็มานั่งห้องแอร์นะคะ ใครที่ไม่ชอบนั่งห้องแอร์ก็นั่งข้างนอกแบบนี้ค่ะ open เลยนะคะ นี่ร้านเขาก็ติดกับทุ่งนาเลยนะคะบรรยากาศท้องทุ่งนา ก็ เย็นตาดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ น่าจะอ่าก็น่าจะเป็นที่ของทางร้านนะคะ เขาก็ทำนาไว้ด้วยนะคะ บรรยากาศดีมากเลย แล้วก็นี่ตรงนี้ก็จะเป็นอีกมุมเล็กๆหนึ่งนะคะของทางร้านนะคะ ลงมานั่งสูดบรรยากาศได้นะคะ